สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปีนี้ใครที่ยังไม่ได้รับประทานทุเรียนที่มาจากแหล่งปลูกในพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยองจันทบุรีตราดในช่วงนี้อาจจะต้องรอคอยไปอีกหนึ่งปีเลยล่ะค่ะเนื่องจากว่าผลผลิตทุเรียนแถบนี้นะคะกำลังจะหมดลงแล้วและจะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูการผลิตของผลไม้ภาคใต้กันบ้างแล้วค่ะทุเรียนจังหวัดระยองนะคะถือว่ามีรสชาติที่อร่อยเป็นที่ชื่นชอบทั้งของชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะลูกค้าชาวจีนรับรองได้ว่าจะฟินตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายเลยค่ะอร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียว วันนี้รายการ Innolife นะคะเราติดตามกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ที่สวนคุณประยูรอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันค่ะซึ่งเป็นสวนที่ตัดขายทั้งในประเทศและก็ส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะเรียกว่ามาที่นี่นอกจากจะได้ชิมทุเรียนหมอนทองอร่อยๆแล้วสวนคุณประยูรก็ยังตกแต่งสถานที่ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยถือว่าเป็นไอเดียสร้างสรรค์นะคะของเกษตรกรยุคใหม่เพื่อที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวแบบครบวงจรได้สัมผัสกับทั้งบรรยากาศธรรมชาติถ่ายรูปเช็คอินพร้อมทั้งมีบริการนะคะจากคาเฟ่เครื่องดื่มคลายร้อนหลากหลายเมนูและก็ก่อนกลับนะคะยังได้เลือกซื้อผลไม้สินค้าคุณภาพดีของภาคตะวันออกติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยหรือว่าจะฝากเพื่อนที่ทำงานก็ได้อีกด้วยนะคะ ภารกิจสำคัญของกรมการค้าต่างประเทศนะคะสำหรับการมาลงพื้นที่สวนผลไม้ที่จังหวัดระยองในครั้งนี้ก็เพื่อติดตามสถานการณ์ทางการค้าและหารือกับผู้ประกอบการทุเรียนไทยค่ะพร้อมทั้งส่งเสริมการใช้สิทธิประโยชน์จากเขตการค้าเสรีหรือว่า FTA เพื่อลดต้นทุนและสร้างแต้มต่อทางการค้าโดยเฉพาะการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนนะคะรวมถึงการเร่งเดินหน้าแก้ปัญหาการสวมสิทธิ์ส่งออกทุเรียนไทยเพื่อรักษาและปกป้องผลประโยชน์ให้แก่ผู้ประกอบการ
ครับ FTA ก็คือความตกลงการค้าเสรี ซึ่งเป็นความตกลงที่ให้ประโยชน์ในการส่งออกสินค้าไทยไปยังตลาดที่เราเป็นสมาชิกด้วย ในกรณีของทุเรียนเนี่ยนะครับ ไทยเราได้ประโยชน์ในการส่งออกทุเรียนไปยังตลาดที่สำคัญคือตลาดจีน นะครับ เราได้ใช้สิทธิ์ในการส่งออกภายใต้ภาษีเป็นศูนย์ครับ นะครับ ซึ่งก็เป็นแต้มต่อในการแข่งขันในตลาดจีน ถ้าเรา มองถึงผลไม้อื่นๆจากหลายๆประเทศ ไทยได้แต้มต่อในการส่งออกทุเรียน ในตลาดจีน นอกจากนี้แล้ว FTA ก็ยังให้ อำนวยความสะดวกในการส่งออกด้วยลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนในพิธีการศุลกากรด้วย นะครับแล้วก็ทำให้อำนวยความสะดวกทางการค้าให้มีการส่งออกได้ง่ายและก็เร็วขึ้น เราก็ผลักดันให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยรวมทั้งล้งด้วยรวมทั้งผู้ส่งออกด้วย ให้มาใช้สิทธิ์ ภายใต้ FTA ให้มากขึ้น จริงๆเราหวังว่าให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อใช้สิทธิ์มากขึ้นเราก็จะมีความสามารถในการแข่งขันในตลาดจีน นะครับอีกอย่างนึงก็คือการการใช้สิทธิ์โดยช่วยกันเฝ้าระวังนอกเหนือจากการที่กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับศุลกากรจีนในการเฝ้าระวังและตรวจจับการ สวมสิทธิ์การปลอม ใบรับรองกำเนิดสินค้าแล้วเนี่ยผู้ส่งออกก็ช่วยกันเฝ้าระวังด้วยก็จะทำให้การส่งออกของไทยนะครับได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกษตรกรให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเป็นอย่างดีนะครับแนวโน้มในอนาคตก็ยังมองว่าตลาดทุเรียนยังสดใสครับ เราคงต้องมองตลาดมากกว่าจีนด้วย แต่แม้กระทั่งตลาดจีนเองก็ยังมีความต้องการทุเรียนในปริมาณที่มากอยู่นะครับจริงๆก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มีผู้ส่งออกรายใหม่ๆที่ยังไม่รู้จัก FTA ทางกรมก็ต้องมีการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ให้เข้ามาใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ครับในอดีตนะการนำภาษีนำเข้า ที่ประเทศผู้นำเข้าเรียกเก็บ สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างก็แล้วแต่แต่ FTA คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิทธิ์ที่จะได้รับอย่างเต็มที่ในการลดต้นทุนในการส่งออกผู้นำเข้าก็จะได้นำเข้ามากขึ้นนะครับ
ปัจจุบันทุเรียนไทยนะคะได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดจีน โดยในปีที่ผ่านมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยส่งออกทุเรียนไปจีนกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่ามากกว่า สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าไทยจะมีผลผลิตทุเรียนภาคตะวันออก ออกสู่ตลาดในปริมาณกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน ตัน แล้วก็สามารถส่งออกได้นะคะ ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน สำหรับเกษตรกรและผู้ส่งออกทุเรียน หรือสินค้าเกษตรชนิดอื่นนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยด้านการค้าต่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ พร้อมจะให้คำปรึกษาดูแลและปกป้องผลประโยชน์ให้แก่ผู้ประกอบการไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดห้า หรือที่เว็บไซต์กรมการค้าต่างประเทศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท DFT ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
จริงในภาพรวม FTA ดีกับทุกสินค้าส่งออกไม่ใช่เฉพาะผลไม้และทุเรียนสินค้าอุตสาหกรรมก็ได้ประโยชน์ นะครับก็เป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดคู่ค้าของไทย ก็จะส่งเสริมให้มีการใช้ FTA ต่อต่อเนื่องไป นอกจากนี้นโยบายของรัฐบาลนะครับก็มีการเจรจา จัดทำ FTA เพิ่มขึ้นในหลายๆฉบับ นะครับซึ่งก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับต่อไปเราจะมี FTA หลายฉบับครับมากกว่า สิบสี่ ฉบับ